สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับผมเช่นเคยนะ โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับ ตามภาพเลย สอนถักสร้อยพระหนึ่งห่วงลายเรกเก้นะครับผมก็มีพี่น้องถามเข้ามาหลายคนเลยว่าอาจารย์นะครับ อยากถักสร้อยพระลายเรกเก้ต้องใช้เชือกสีอะไรบ้างและทำยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับนะ ก็นี่นะครับ เป็นสร้อยพระหนึ่งห่วงลายเรกเก้นะครับผม นะแบบนี้เลยนะพี่น้อง ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆมันจะไปแจ้งเตือนที่หน้าจอของท่านแล้วท่านจะได้ดูคลิปนั้นก่อนคนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกทำพร้อมๆกันไปเลย ส่วนของขั้นตอนแรกนะครับก็จะมา แนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลย อุปกรณ์ที่มีนะครับในการทำสร้อยพระลายเรกเก้นะครับก็จะมีเชือกเทียนทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็จะมีแค่กรรไกรนะครับ กาวร้อนนะครับ ไฟแช็กหรือไฟฟู่นะครับไฟแช็กทั่วไปนะครับที่เราใช้กันนะ อุปกรณ์หลักๆจะมีแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็ไป ดูวิธีการทำหรือขั้นตอนการทำได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะตัด เส้นแกนมานะครับเพราะว่าตัวสร้อยที่ผมจะถักเนี่ยผมจะถักความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วนะครับซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่สามารถสวมหัวได้นะครับ หนึ่งเส้นนะเส้นแกนนะตัดมา ความยาวอยู่ที่ประมาณสามสิบนิ้วนะเพราะว่าเราถักอยู่ที่ ยี่สิบสี่นิ้ว ตัดมาสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นิ้วนะครับตัดเผื่อไว้นะ แล้วก็ ส่วนเส้นที่จะถักนะครับ เราจะตัดมาสีเหลืองสองเส้นนะครับ เหลืองสอง เขียวสอง แดงสองนะตัดมาทั้งหมดหกเส้นนะครับ สามสีสีละสองเส้น นะครับ ตัดมาเส้นละสองวาถึงสองวาครึ่งนะครับ เราจะมาเริ่มถักกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะถักนะครับ อันดับแรกนะ เราต้องตึงแกนก่อนนะ แกนเนี้ยตึงยังไงนะครับ ก็คือ มัดหัวท้ายนะครับ ดึงให้ตึงพอนะครับนะ ให้ตึงแบบนี้เลยนะ ถ้าแกนตึงเนี่ยมันจะช่วยให้เราถักงานสวยนะครับ ถามว่าแกนเนี้ยตึงยังไงนะ ไปไล่ดูในคลิปก่อนๆนะครับ ผมมีสอนแล้วนะ จะไม่พูดกันซ้ำซากนะครับ ไปไล่ดูคลิปก่อนๆนะครับ เมื่อเราตัดเส้นมาแล้วเส้นละสองวานะ เราจะทบครึ่งแบบนี้นะครับนะ ทบครึ่งแบบนี้นะ เวลาที่เราถักสมมุติว่าเราตัดเส้นแกนเนี่ยสามสิบนิ้ว เราจะถักอยู่ตรงส่วนตรงกลางนะ ตรงสิบห้านิ้วนะ วัดจากนี้มานะ มาอยู่ตรงกลางเนี่ยสิบห้านิ้วนะครับ พอนึกภาพออกนะครับ โอเค เราก็จะมา แบ่งเชือกออกแบบนี้ อ่า เขียวแดงเหลืองเนี่ย ให้มันเป็นสองฝั่งแบบนี้นะ แบ่งออกมาแบบนี้นะ ก็มามัดใส่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ไปหาเศษเชือกมานะ แล้วก็มามัด มัดไว้แบบนี้นะ มัดแค่พออยู่นะครับ เนี่ย มัดแบบนี้เลยเนี่ย ดึง แล้วก็ พันไว้นะครับ เนี่ย พันไว้ทำไม พันไว้ไม่ให้มันระเกะระกะ แค่นั้นเองนะครับ นะ แล้วเราก็จะมาแบ่งเชือกออก เหลือง ให้มันตรงข้ามกับเหลืองแบบนี้นะ แดงตรงข้ามกับแดง เขียวตรงข้ามกับเขียวแบบนี้นะ แบ่งแบบนี้นะครับนะ เขียวคู่เขียว เหลืองคู่เหลือง แดงคู่แดงนะครับ วิธีการถักนะครับ เราจะเริ่มที่คู่ไหนก่อนก็ได้นะ ส่วนเนี้ยผมจะเริ่มที่คู่สีแดงก่อนนะครับ ก็คือผมจะเอาเชือกฝั่ง ขวามือ ข้ามเส้นแกนนะ เส้นแกนคือเส้นเนี้ยที่เรามัดตึงๆนะ ข้ามเส้นแกนมาขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนเส้นแกนแบบนี้นะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเอาทับเส้นขวามือเนี่ย ทับนะ แล้วก็ลอดใต้เส้นแกนนะ เนี่ย ลอดใต้เส้นแกนแบบนี้นะครับ นะ เนี่ย แล้วก็ดึงเข้ามา เบาๆ อย่าเพิ่งดึงแรงนะครับ แล้ว เมื่อเมื่อเราดึงเข้ามาแล้วให้เราจับแบบนี้นะ แล้วก็ไล่มาจับสีเขียวแบบนี้นะ อ่ะ จับสีเขียว นะครับ แล้วก็สีเขียวก็เหมือนเดิม ฝั่งขวาข้าม มาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายข้ามฝั่งขวา ลอดใต้เส้นแกนมาแบบนี้นะครับ นะ นี่นะครับ แล้วก็มาสีเหลืองทีนี้ เหลืองก็เหมือนเดิม ขวาข้ามมาซ้าย ซ้ายทับเส้นขวาลอดใต้เส้นแกน นะแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็มาสีแดงใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะ ขวาข้ามมาซ้ายซ้ายทับขวาลอดใต้เส้นแกนนะแบบนี้นะครับ ดึงเข้ามา แล้วก็เขียว นะ เขียวข้ามมาฝั่งซ้ายซ้ายทับขวา ลอดใต้เส้นแกนนะครับ สีเหลือง นะครับ เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะเชือกเวลาเราถักเนี่ยมันจะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะเราไม่จำเป็นต้องไปหมุนตามมันนะสมมุติว่ามันหมุนหมุนเนี่ยเราก็แค่จัดให้มันอยู่ใน รูปแบบเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาเริ่มถักใหม่ทีนี้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มดึงแน่นได้เลยนะแบบนี้นะครับ เนี่ย เราจะจับเป็นคู่ๆไปนะเนี่ย นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นลายเลกเก้แล้ว เขียวเหลืองแดงนะครับ เห็นไหมถักแบบนี้นะ มันจะง่ายนะครับให้เราจำแบบนี้เลย เหลืองคู่เหลืองแดงคู่แดงเขียวคู่เขียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นลวดลายแล้วนะ เนี่ยนะครับทุกคนดูไว้นะครับ มันจะแบบนี้นะสมมติว่า เราพักไปเข้าห้องน้ำนะสมมติว่ามีกิจต้องไปเข้าห้องน้ำหรือไปธุระที่ไหนก็แล้วแต่เราถักยังไม่จบ นะ แล้วเรากลับมาเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะมาเริ่ม คู่ไหนก่อนใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าเราจะมาเริ่มคู่ไหนก่อนมือใหม่เป็นแน่นอนนะ ดูนะครับแล้วก็ฟังนะครับคือสมมุติว่าเราไปทำธุระแล้วกลับมาทำต่อนะ ให้เรามาเริ่มคู่ที่อยู่ข้างล่างสุดนะให้ดูเชือกสามสีนี่นะครับก็จะมี แดงเหลืองเขียวนะ ให้เรามามาเริ่มคู่ที่อยู่ข้างล่างสุดเห็นไหม เขียวเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างสุดใช่ไหมเห็นไหมครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเหลืองแล้วก็แดงแดงนี่อยู่บนสุด ให้เรามาเริ่มคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดนะก็คือสีเขียวนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ นะเขียวแล้วก็เหลือง แล้วก็แดง นะครับ เนี่ย แบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะ ก็คือผมจะถัก ผมจะถักไปฝั่งนี้ ผมจะถักไปฝั่งนี้ สิบสองนิ้ว นะครับแล้วก็จะถักมาฝั่งนี้อีกสิบสองนิ้วนะครับ ผมจะสมมุตินะว่าฝั่งนี้ผมถักเสร็จแล้วสิบสองนิ้วนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนข้างนะ เดี๋ยวแกะตัวที่มัดนี่ออกก่อนนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะผมจะไปแบบรวดเร็วหน่อยนะพี่น้อง ก็คือจะเน้นเฉพาะจุดสำคัญสำคัญนะครับ คือจริงๆแล้วมันสำคัญทุกจุดแหละนะครับสำหรับมือใหม่นะ ผมต้องบอกอย่างนี้เลยสำหรับมือใหม่อ่ะมันสำคัญทุกจุดนะครับ เนี่ยแล้วก็มาจัดแบบนี้นะ แล้วก็ถอดเส้นแกนออก ถอดเส้นแกนออกแล้วเราก็ สมมุติว่ามันอยู่ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม ผมถัก ผมถักมาฝั่งนี้สิบสองนิ้วแล้วแล้วผมก็ต้องกลับด้านมาแบบนี้ปึ๊บแบบนี้นะแล้วก็จะถักไปฝั่งนี้อีกสิบสองนิ้วนะครับ ก็เวลาเริ่มก็อย่างที่สอนนะเนี่ย ให้เริ่มคู่ล่างนะคู่ล่างสุดจะเป็นสีเหลืองนะฝั่งนี้ก็ให้เริ่มไปนะครับ ตามนี้นะพี่น้อง แล้วทีนี้ผมก็ถักเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ความยาวตามที่ต้องการนะ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ลวดลายก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะ เป็นลายเลกเก้นะครับ แบบนี้เลย ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการต่อเชือกนะครับ การต่อเชือกนี่คือในลักษณะการการทำงานแบบนี้ผมจะต่อเชือกในแบบวิธีที่ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับก็จะมาตัด ตัดเส้นที่จะถักเนี่ยเส้นถักของเราเนี่ยทิ้งทั้งหมดหกเส้นนะพี่น้อง ตัดทิ้งเลยให้เหลือปลายเชือกไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ เนี่ย เราจะเหลือไว้แค่เส้นแกนนะ ส่วนเส้นที่เรา ถักเนี่ยเราก็ตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟจุดเวลาจุดไฟ ให้พับ เส้นแกนไว้อย่าอย่าให้เปลวไฟไปโดนส่วนอื่นให้โดนเฉพาะปลายเชือกที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่นะครับค่อยๆไล่จุดนะ เนี่ย เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ นะฝั่งนี้ด้วยทำเหมือนกันเลย เมื่อเราทำเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วเราก็จะมาทำการต่อเชือกนะครับก่อนที่จะต่อเชือกนะให้ไล่เชือกแบบนี้ก่อนนะมือรูดนะครับ รูดแบบนี้นะ ให้เชือกมัน อยู่ในลวดลายที่ตรงนะครับรูดแบบนี้นะ แล้วก็โค้งเข้ามาหากันนะแบบนี้ แล้วก็ทำการมัด มัดเชือกทั่วไปนะเนี่ยมัดแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ อีกรอบนึง นี่นะครับแล้วก็ดึงให้แน่น นี่นะแบบนี้นะครับ เห็นไหม แล้วทีเนี้ยเราก็จะมามัดอีกแบบนี้นะพี่น้อง มัดเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะมัดแบบนี้ หนึ่งรอบ เนี่ย พันหนึ่งรอบแล้วก็พันอีก สองรอบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงเข้า นี่นะครับ ดึงเข้าแบบนี้แล้วก็ดึงให้แน่นนะ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ หนึ่งรอบ สองรอบนะครับ นี่ ดึงให้แน่น นะครับ แบบนี้เองนะพี่น้อง แค่นี้นะครับการต่อเชือกนะแล้วก็ ไฟ จุดนะตัดปลายเชือกให้เหลือประมาณหนึ่งเซนนะ เห็นไหมผมจะตัดเหลือไว้ยาวเลยนะเหลือหนึ่งเซนนะครับแล้วก็ไฟจุด เนี่ยแล้วก็มือบี้ลงไป นะครับ เนี่ยมือบี้ลงไป นะ นี่แค่นี้นะพี่น้องนะครับ เราไม่ต้องไปเน้นสวยเพราะว่าเราจะถักห่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็ได้ สร้อยพระลายเรกเก้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำห่วงนะครับ ในส่วนของการทำห่วงนะผมก็ จะใช้สีแดงถักนะครับเป็นชั้นแรกนะชั้นแรกจะเป็นสีแดงนะครับผมก็จะทำการตึงแกนให้เป็นคู่ขนานแบบนี้นะครับห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะพี่น้อง แล้วก็ตัดเส้นที่จะถักมาสองเส้นนะ เส้นละยี่สิบนิ้วนะครับ นะสองเส้นแบบนี้นะเส้นละยี่สิบนิ้วนะครับ แล้วก็มาเริ่มถักกันได้เลย พับปลายเชือกแบบนี้นะ แล้วก็เอาขึ้นบนแกนอันนี้โค้งลง แบบนี้นะครับเป็นการมัดนะเนี่ย นี่นะ นี่นะพี่น้อง แบบนี้นะครับ นี่นะ มัดแบบนี้นะครับ เส้นนี้ก็เหมือนกัน เส้นนี้เราจะลงข้างล่างเมื่อกี้เราขึ้นบนนะฝั่งนี้เราขึ้นบนแบบนี้เส้นนี้เราจะลงล่างโค้งขึ้นนะ เหมือนกันนะครับพี่น้อง เหมือนกันเลยเนี่ยนะครับ เมื่อเรามัดได้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เราก็จับเชือกไขว้กันนะ ซ้ายข้ามมาขวา ขวาข้ามมาซ้ายนะไขว้กันแบบนี้นะเอาฝั่งไหนไขว้ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะไม่จำเป็นนะเอานี่มาก่อนก็ได้หรือจะเอานี่มาก่อนก็ได้นะอันนี้ไม่จำเป็นและไม่กำหนดนะครับ มาเมื่อเราไขว้กันเสร็จแล้วทำมือแบบนี้หงายมือขึ้น ลอดใต้แกนนะหงายมือขึ้นลอดใต้แกนโค้งขึ้นบนแบบนี้นะครับ นะอ่า ปึ๊บแบบนี้นะครับ ระยะห่างนะเราจะลูดเข้าแบบนี้ระยะห่างสองฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าต้องห่างเท่าไหร่นะ ระยะห่างมันจะอยู่ที่ หนึ่งเซนครึ่งนะครับ อ่าหนึ่งเซนครึ่งนะระยะห่างประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะ ให้มันห่างกันหนึ่งเซนครึ่งนะครับ อ่าแล้วเราก็ คว่ำมือทำมือคว่ำแบบนี้นะ ลอดใต้ลอดลงมาเนี่ยปึ๊บ โค้งออกเนี่ยเอาข้างในโค้งออกแบบนี้นะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นการมัดเนี่ยเวลาดึงดึงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จับไขว้ แบบนี้เหมือนเดิม นะหงายมือ เนี่ยลอดใต้แกนโค้งขึ้นบนออกปลายเชือกมันจะออกนอกแบบนี้นะ นะครับเนี่ยเราก็จัดให้มันสม่ำเสมอกันไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ คว่ำมือ เมื่อกี้เราหงายแล้วก็คว่ำคว่ำมือนี่คือเอาเข้าข้างใน เข้าข้างในแบบนี้นะครับ นี่นะแบบนี้นะเห็นไหมเอ่ย เราก็มัด นะครับ แล้วก็จับไขว้เหมือนเดิมนะ หงายมือขึ้นลอดใต้แกนเนี่ยโค้งออกนอกแบบนี้ นะ แล้วก็คว่ำมือปึ๊บ อ่าทีละฝั่ง แบบนี้ นะครับ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหุ้มตัวสร้อยนี้นะครับ นะ ถักไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหุ้มนะครับ นะโอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันอยู่ยาวเลย เมื่อเราถักมาแล้วเราก็มาวัดดูนะครับเดี๋ยวมาไล่วัดดูนะเอามือจับปึ๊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 บโอเคนี่คือมันหุ้มแล้ว มันหุ้มเส้นนี้แล้วเราก็จะ ตัดปลายเชือกนี้ทิ้งนะครับ ให้มันเหลือปลายเชือกอยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะ แล้วเราก็ตัดแกนออกมาเลยนะครับนะเนี่ย เนี่ย เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะ ตอนที่เราถักเนี่ยมันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็หงายขึ้นมา พับเข้ามาข้างในแบบนี้นะแกนนะ เนี่ย พับปลายเชือกเข้ามาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย แล้วเราก็เอามามัดใส่ตรงนี้ตรงรอยต่อเห็นไหม ให้รอยต่อมันอยู่ระหว่างกลางนะเนี่ย เนี่ยนะครับ มัดเลย มัดยังไงก็แบบนี้นะครับมัดปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ เนี่ยนะ ปึ๊บมัดสองฝั่งนะพี่น้อง เนี่ยนะครับ เวลามัดอย่าเพิ่งดึงแน่นนะครับค่อยๆไล่เข้านะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเราก็มัดอีกรอบนึง นะครับแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมัดอีกรอบนึง นี่นะครับเวลาที่เรามัดเนี่ยให้เราดึงตามวิถีของเชือกเลยนะอย่าไปดึงฝืนแบบนี้นะไม่เอานะครับให้ดึงตามวิถีของเชือกเลยอ่าดึงให้แน่นนะครับ ปึ๊บ สองฝั่งเลย นะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม แล้วเมื่อเรามัดเสร็จแล้วพับเข้ามาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม พับเข้ามาแล้วก็ ตัด ปลายเชือกให้มันให้มันมาจรดฝั่งนี้นะ เนี่ยพับเข้ามานะครับ ปลายเชือกเนี่ยให้มันมาจรดฝั่งนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะ นี่นะครับ งานที่ออกมาลักษณะอย่างนี้นะแล้วเราก็จะมาทำชั้นที่สองกันต่อนะครับ ในส่วนของชั้นที่สองนะครับผมก็ทำการตึงแกนเหมือนชั้นแรกเลยนะแล้วก็ตัดเชือกเส้นที่จะถักมาสองเส้นนะครับ นะเส้นละสามสิบกว่านิ้วนะ แล้วเราก็มาทำการมัดเหมือนเดิมนะครับเหมือนชั้นที่หนึ่งเลยทุกอย่างนะครับมัดแบบนี้นะ เหมือนชั้นที่หนึ่งทุกอย่างนะพี่น้อง ทำให้มันเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แล้วเราก็มาจับไขว้กันเหมือนเดิม นะจับไขว้กันแบบนี้นะครับ ดันเข้านะครับแบบนี้นะพี่น้อง ปึ๊บ แล้วเราเอาตัวนี้มาวัดนะ วัดให้มันอยู่ระหว่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม ให้ เชือกเนี่ยมันอยู่ตรงตรงกลางเนี่ย เห็นไหมมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ วัดเมื่อเราวัดแล้วนะโอเคแล้ว แล้วก็ทำการมัดนะ คว่ำมือนะ ก็คือเหมือนชั้นที่หนึ่งทุกอย่างนะพี่น้อง ทำเหมือนกันเลย มัดแล้วก็จับไขว้ หงายมือขึ้นมาแบบนี้แบบนี้นะครับ นี่นะ นะครับ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหุ้มตัวนี้นะครับ เมื่อเราถักมาได้สักพักแล้วเราก็มาวัดดูนะครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้น่าจะหุ้มแล้วนะครับ เมื่อมันหุ้มแล้วเราก็เหมือนเดิม ตัดปลายออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดแกนออกมาเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม แบบนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราก็มาทำการมัด เวลามัด ให้รอยมัดมันมาจรดกันแบบ ให้ให้มันอยู่รอยเดิมนะให้มันอยู่ตรงกันนะครับ เนี่ยเอามาประกอบเลย เมื่อเราประกอบให้มันอยู่ตรงกันนะเห็นไหม เนี่ยให้รอยมัดเนี่ยมันอยู่ตรงกันเห็นไหม นะครับ ก็มัดเลยมัดเหมือนชั้นแรกนะครับ นี่นะ มัดปกติทั่วไปของเรานี่แหละนะครับ ผมไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ามัดอะไรมัดเงื่อนหรือมัดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะ เข้าล็อกของมันพอดีเลยนะ แล้วก็มัดซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ฝั่งละสองครั้งนะเวลามัดนะครับ เวลามัดฝั่งละสองครั้งนะครับ อ่าเห็นไหมแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงเข้านะพี่น้อง ปึ๊บแบบนี้นะครับอย่าไปดึงแรงทีเดียวนะค่อยๆไล่เข้านะ ถ้าเราดึงแรงทีเดียวเนี่ยเชือกมันจะเข้าไม่สม่ำเสมอเห็นไหม เห็นไหมให้ให้ดูเนี่ยมันจะมีต่ำมีสูงนะถ้าเราดึง ดึงแบบฝั่งไหนแน่นแน่นก่อนเนี่ยคือเชือกมันจะเข้าไม่เสมอนะ แล้วก็ต้องมาเสียแรงดึงอีกรอบนึงฝั่งนี้ให้มันแน่นเข้าไปเห็นไหมเชือกมันจะได้เสมอกันนะครับ เมื่อเราดึงเสร็จแล้ว ตรงนี้นะ ก็เหมือนเดิมพับเข้ามาข้างในนะ เนี่ย ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เนี่ยพับเข้ามาข้างในแบบนี้เลย เนี่ย สมมติว่าตรงเนี้ยมันย่นเข้าเนี่ยก็มือดันดันออกไปแบบนี้เนี่ยดันมันออกไป เห็นไหมเนี่ยตรงที่เรามัดเนี่ยมันย่นก็ดันออกไปจัดให้มันสวยพี่น้อง นะเห็นไหมรูปแบบมันจะออกมาสวยนะเห็นไหมครับ แล้วเราจะมาถักใส่ตรงนี้นะ เห็นไหมนะมาเดี๋ยวเรามาลุยกันชั้นที่สามต่อเลยนะครับ